พบกับน้องเบลน้องเต๋า น้องกูเกิลนะครับนี่น้องรถเบนซ์ และน้องคุณปราง
เฮ้ย อะไรอะ อะไรนะ มึงตกใจอะไรเนี่ย ฮัลโหล มีอะไรเปล่า อะไร หายหลอกแหลกจังเลยเนี่ย โอเค ฉันลุกอีกทีบแน่ทีเนี้ย ออกก็ดึกแล้วโชว์เสียงให้แม่เขาฟังหน่อย
หายกระตู
หูก็ตาย นี่มึงสาบานนะว่าพวกเราเป็นโจรเนี่ย
เป็นโจร
ไผจะไปปล้นใครเขาได้เนี่ย โอเคโอเคโอเคแล้ว เฮ้ยเพื่อน ว่างๆเฉาะมะพร้าวกินกันเถอะ
ไม่ใช่ หัวล้าน
หัวหลานเหรอ เป็นโจร
ราชนิกูล
นี่เกอ
ผมเป็นโจร ปล้นฆ่า
ผมรักษา ศีลธรรม
ผมทำบาปทำกรรม
แต่ฉันชอบทำแต่บุญ
นี่ผมชอบข่มขืนผู้หญิง
หนูไม่ชอบสิ่งเลวทราม
ผมทำหยาบระยำ
แต่ฉันก็ทำกันแต่บุญ
โอ้ย
อะไร
ออกเป็นโจรกูร้องอย่างโหดเลยเมื่อมึงทำบุญ
กูโจรใจบุญน่ะ
มึงให้มันโหดโหดหน่อยดิ
โมโหยังไงเล่า
มึงก็ร้องอย่างกูอ่ะ
เอาอย่างพี่เหรอ
เออ
ให้มันน่ากลัว
นั่นน่ะ
เอ้าฉันใจหยาบละยำ
ส่วนฉันชอบทำแต่บุญ
ที่ไผ่วกมาวัดเดียวกับกูเนี่ย
<laughs> มึงร้องไปเลย
เอาจริงจังเลยนะ
เออ
ผมเป็นโจรโจรโจร ทุกคืนชอบโค่นเข็นฆ่า เอ้าหิวทีไรออกไล่ล่ากินแม้แต่หมาขี้เลือนฉันเป็นโจรป่าชอบกินของแปลกทุกวันคุยแดกไส้เดือน <laughs> ฮ่าฮ่า
วันนี้รถเบนซ์เป็นโจร จำเป็นต้องปล้นต้องฆ่า แต่หนูไม่ปล้นแฟนคลับพี่มาเดี๋ยวท่านจะว่าผมได้ แต่หนูต้องปล้นปล้นปล้น
ทำไมวะ
เพราะหนูเป็นโจรปล้นใจ
เอ๊ะ
โอ้โห นี่ครับโจรปล้นใจ อายปาล์มร้อง
คิวเรียกคุณดาทางได้ ผมเรียกอะไร อา อา ลองสิไอ้ยะ เดี๋ยวรีบอ่านไก่วุ้นให้รอหนูด้วยนะยันอ๋ออัดจน
เมื่อคืนผมนอนหลับฝัน ว่ายายของฉันมาหา แกบอกว่าคิดถึงตา แกเดินมา พูดบอกเมื่อคืนฝันดีจังเลยครับ ว่ายายจะมารับ ตะบอก
ร้องดีหน้าตบ
นั่นตามมึงเหรอ
ครับ
ตบรางวัลเหรอ
ตบกระบาลด้วยดิตบไอ้คนแต่งกลอนอ่ะ ไอ้คนแต่งกลอนนี่เฮี้ยจริงๆ
ด่ามัน
ครับ
เดี๋ยว มึงร้องอะไรอ่ะ
เออ
ไหนร้องชัดๆดิร้องชัดๆร้องก่อนอย่าเมื่อกี้
นิ้วคุณละ
สิบนิ้วคุณปาด
คิวเรียกคุณละ
ไม่ใช่สิบ